เริ่มถ่ายแล้วนะ อ่าตอนนี้เราจะ test ตัว Actor ที่เคยโฆษณาไว้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือตัววงจรแล้วก็คือตัวเครื่อง โอเค ตอนนี้เราจะเริ่มเปิดแล้วนะ
เปิดเบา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 เดี๋ยวเก็บพูดเฮียจะไม่ได้ยิน
เออวันนี้ก็ได้
แล้วมันจะถูได้ยังไง
อ่าไม่เป็นไรฮะ
คือไฟไม่มา
ตัวไหนไม่มา
มันไม่มีแรงอัดออกมา
ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวง ไม่เด่นไม่ดังจะไม่อะไร กลับไป
แบบแบบแบบ
ทุกวันคืนนอนร้องไห้
จางเลย
อีกเมื่อไร จะโชคดี สุริยนต์ ที่อำสนธยา
เอาถูแบบวันนั้นเลยดิ เออเนี่ยเนี่ยแน่นอน
อ่ะ อย่าไปถูแรงนะ
เออลองดูลอง
พอแล้วมั้ง
อ่าไหนดูฟิวดูฟิวหน่อย
ก็เปลวมันจะอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
นักร้องบ้านนอกคนดี
ฟิวมันห่อไว้มั่งดูไม่เห็น
ขออีกทีแดงขออีกที
พอแล้วเนี่ย
ขออีกทีขออีกที
อีกแล้วเหรอ
ไม่เห็นไฟเลยว่ะ
ไฟมันจะมีได้ไงฟิวมันทึบ
อ้าว
อ๋อมันฟิวทึบใช่ไหม
ฟิวทึบ